โรงเรียนถิ่นแดนไกล เราภาคภูมิใจเมื่อได้มาเรียนศึกษา รักเกียรติซื่อสัตย์ยึดมั่นศรัทธา หลังศูนย์พัฒนานามว่าโรงเรียนแม่จาง แม่จางถิ่นบัวตอง เชิญพี่และน้องรักษาสถานขีดเขียน บัวตองเบ่งบานไม้งามดุจเทียน เปลวเทียนส่องล้ำนำชัย แม่จางถิ่นดงดอย เด็กใหญ่เด็กน้อยเฝ้าคอยตั้งตาฝึกฝน พวกเรานักเรียนแม่จางทุกคน สู้จนแม่จางก้าวไกล โรงเรียนถิ่นแดนไกล เราภาคภูมิใจเมื่อได้มาเรียนศึกษา รักเกียรติซื่อสัตย์ยึดมั่นศรัทธา หลังศูนย์พัฒนานามว่าโรงเรียนแม่จาง แม่จางถิ่นบัวตอง เชิญพี่และน้องรักษาสถานขีดเขียน บัวตองเบ่งบานไม้งามดุจเทียน เปลวเทียนส่องล้ำนำชัย แม่จางถิ่นดงดอย เด็กใหญ่เด็กน้อยเฝ้าคอยตั้งตาฝึกฝน พวกเรานักเรียนแม่จางทุกคน สู้จนแม่จางก้าวไกล โรงเรียนแม่จางแดนไพร
สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านแม่จ๊างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ประกอบไปด้วยโรงเรียนบ้านแม่จ๊างและสาขาบ้านดงน้อยดงหลวง ซึ่งโรงเรียนบ้านแม่จ๊างนั้น มีบุคลากรทางการศึกษาโดยประมาณ 22 คน มีนักเรียนจำนวนโดยประมาณ 200 คน ซึ่งเราบริหารโรงเรียนแบบการมีส่วนร่วมของทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นจากชุมชน จากครู จากนักเรียน โดยมีการขับเคลื่อนจากแกนกลางก็คือสภานักเรียน คำนิยมของโรงเรียนนั้นเราอยู่ด้วยกันเราบอกว่า เราจะอยู่ด้วยกันฉันพี่น้องภายใต้แม่บทและกฎระเบียบของโรงเรียน การบริหารโดยสังเขปนั้นใช้หลักการบริหารแบบ PMI ก็คือการมีส่วนร่วม มีการสอบถาม มีการนำข้อสอบถามมาแก้ปัญหาให้ใช้โดยทั่วไป และการนำปัญหาที่เกิดขึ้นมาบริหารโรงเรียน การบริหารนั้นใช้โดยหลักการก็คือ 3 ครูใหญ่ 1 ผู้อำนวยการโรงเรียนประกอบไปด้วย 1 หัวหน้าสาขา โรงเรียนบ้านแม่จ๋างสาขาบ้านดงน้อยดงหลวง 2 หัวหน้าช่วงชั้นที่ 2 และ 3 หัวหน้าช่วงชั้นที่ 3 ซึ่งจะเป็นการบริหารงานโดยการมีส่วนร่วมของหัวหน้าช่วงชั้นก็คือ 3 ครูใหญ่ 1 ผู้อำนวยการโรงเรียน จึงส่งผลให้โรงเรียนบ้านแม่จ๊าง มีการพัฒนาคุณภาพที่มุ่งสู่ผู้เรียน ภายใต้บริบทของความพอเพียง ซึ่งเกิดจากนักเรียนโดยนักเรียนเอง และพัฒนาสู่นักเรียน ขอบคุณครับ
ถิ่นดงดอย เด็กใหญ่เด็กน้อยเฝ้าคอยตั้งตาฝึกฝน พวกเรานักเรียนแม่จางทุกคน สู้จนแม่จางก้าวไกล โรงเรียนแม่จางแดนไพร